สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มารีพามาชมสวนอีกสวนที่มารีลงมะม่วงลงอะไรไว้นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มารีสวัสดีค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกท่านนะคะ จ้า สวนที่มีเฟิร์นค่ะ วันนี้มารีพามาชมสวนที่มีเฟิร์นนะคะ ที่มีต้นมะม่วงต้นอะไรพวกนี้ที่เป็นของกินมะละกอเนี่ยดกมากตอนนี้นะคะ มะละกอนี่ดกมากๆนะคะ ก็ดกมากๆก็ไม่ได้จำหน่ายนะคะ ก็คือแบบว่าพี่น้องท่านไหนมาอยากชิมอยากชม อยากหยิบไปทานอะไรเงี้ยสอยไปได้เลยนะคะ แต่ ช่วงที่มารีกำลังบ่นให้ฟังก็ชมต้นไม้สวยๆไปก่อน ได้ยินเสียงดังปื๊ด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 นะคะ พอดีจ้างให้คุณลุงมาตัดหญ้าให้ท่านกรุณา ท่านกรุณามาทำให้นะคะจ้ะ เดี๋ยวมารีจะพามาชมต้น เศรษฐีเงินหนานะคะเศรษฐีเงินหนา ที่เราใส่ที่เลี้ยงมานานมากแล้วนะคะ เลี้ยงมานานแล้ว สวยไหมคะ อันนี้โชคเศรษฐีอะไรนะโชคไอ ฟิโลประเภทฟิโลแล้วค่ะนะคะ เศรษฐีมีทรัพย์ไหมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะที่เขาใหญ่มากที่อยู่กับเรามานานมากแล้วก็ใหญ่เฟิร์นต้นนี้ก็มีจำหน่ายนะคะเฟิร์นสบายนางเนาะ สบายนางของเราจะมีหลายสายพันธุ์นะคะจ้ะ เดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวจะพาไปชม อันนี้ฟิโล อะไรนะ โกดิอี้นะคะ โกดิอี้ เป็นฟิโลคล้ายๆหนวดปลาหมึกใบเขาจะคล้ายๆหนวดปลาหมึกนะคะ โกดิอี้นะคะ หรือฟิโลหนวดปลาหมึกเขาก็เรียกนะคะ อันนี้ที่ใบเขาค่อนข้างโตมานิดนึงนะคะ ใบเขา ต้นนี้ก็คือใบค่อนข้างโตนิดนึงใบจะประมาณนี้ค่ะ ใบเขาพอโตแล้วที่ใบเขาจะโค้งเข้าหากันนะคะเป็นฟิโลที่ ค่อนข้างจะหายากนิดนึง นะคะไม่หายากนะแต่ที่นี่แบบว่า ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ อันนี้ โชคเก้าชั้นเนาะ ใช่ไหม ถ้ามารีบอกผิดบอกถูกก็ขออภัยด้วยนะคะจ้ะแล้วทีนี้วันนี้จะพามาชมกล้วยไม้สายเสิร์ตอินโดนะคะ เพราะว่ารับมันแต่ปีที่แล้วยังไม่ได้ออกดอกนะคะ พอดีเราไปเอามาจากเพื่อนเพื่อนกันที่หยิบยื่นมาได้นะคะ สวยไหมคะ ทั้งหมดที่สวนมี4กระถางไอ้3กระถางนะคะ กระถางนี้เราขายอยู่ที่ 6,500 นะคะไม่รวมส่งนะคะมารีสามารถส่งได้นะคะ ส่งได้ส่งใส่ตะกร้า สูงได้ตั้งเทิร์นได้เนาะ <laughs> มารีอยากให้พี่น้องได้แล้วมารีก็จินตนาการเรื่องส่งแล้ว <laughs> นะคะสายเสิร์ชอินโดนะคะ นี่ยังไม่บานนะคะเขายังตูมอยู่นะคะ ยังตูมอยู่นะคะอันนี้เป็นลำสายของเขาที่เขารอพร้อมบานนะคะยังไม่บานอันนี้ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานแล้วเขาจะฟูนะคะ เขาจะฟูเป็นลอนๆใหญ่ๆเลยสินะคะ อันนี้คือลอนหนึ่งนะคะ ถ้าเขาบานเขาจะเป็นฟูๆเป็นปุยๆเหมือนดอกกล้วยไม้เป็นช่อดอกแต่ช่อดอกแต่ละช่อแต่ละช่ออย่างเงี้ยนะคะ ช่อดอกนี่คือดอกหนึ่งนะคะ นี่คืออย่างเงี้ยคือดอกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาเขาบานเขาจะฟูเป็นเหมือนงวงช้างเลยค่ะเป็นฟูเป็นลอนๆใหญ่ลอนๆใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเป็นลอนยาวลงมาเลยนะคะ ค่ะ กระถางโน้นเราขายอยู่ที่ 15,000 นะคะกระถางใหญ่นะคะ นะคะจ้ะ นะคะ จ้ะชมกล้วยไม้สวยๆเดี๋ยวตอนบานแล้วเดี๋ยวมารีจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะจ้ะ นะคะ ต้นเล็กๆอย่างนี้ของเราก็มีนะคะต้น อะไรอะ มอนสเตอร่านะคะมอนสเตอร่าไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ถามราคามาได้จ้ะถ้าท่านไหนสนใจนะคะจ้ะ ถามมาได้ ท่านไหนสนใจแบบเล็กๆมินิมินิไปเลี้ยงเอานะคะ มอนสเตอร่าเพาะจากเม็ดนะคะเพาะจากเม็ด นะคะ นะคะ ดูสายเสิร์ชอินโดอีกครั้งหนึ่งนะคะใกล้ๆกระถางใหญ่ นะคะสวยมาก มาก อันนี้ฟิโรก้านทองฟิโรทองนะคะ อันนี้เราก็จำหน่ายอยู่นะจ้ะ จ้าวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะอยากให้พี่น้องได้ชมกล้วยไม้นะคะจ้ะ อยากอวดกล้วยไม้ก็ว่าได้เนาะจ้างั้นวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามมารีด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ